มือนมีเจ้าหนี้แต่เราเครียดกับเงินที่เราติดหนี้เขาเวลาเราเครียดเราตายเจ้าหนี้ไม่ได้ตายอะค่ะ
ถูก ก็บอกเขาดิบอกมีก็จะให้อยู่นะ ถ้าไม่มีแล้วไปยิ้มยิ้มไปดิ มันมีเพื่อนอยู่สมัยก่อน มันเป็นหนี้เขาเยอะแยะ ตอนนั้นหลวงตาเข้าวัดแล้วนะ นี่ตัวอย่างนะ โอ้มันไม่ได้เยอะแล้วหลายคนนะ เขาต้องฆ่ามันแน่เลย วิธีเดียวไปหาเลยมึงไปหาก็เลย มึงไปไหว้ก็เลย นะพี่ดอกผมไม่ให้นะแต่ผมจะผ่อนต้น ถ้าผมตายนะพี่ไม่ได้นะครับ ผมตายพี่ไม่ได้นะครับ ผมตายพี่ไม่ได้นะครับหลายเนี่ย รอดฮะ มันก็ผ่อนไปเถอะตอนนี้ ดอกผมไม่ให้นะครับ น่ะวิธีเดียววิธีเดียวมันคิดหัวคิดไม่ออก มันคิดไม่ออกเพราะอะไร เพราะมันไม่สวดมนต์ มันไม่สวดมนต์มันคิดไม่ออกอ่ะ เพราะจิตมันไม่นิ่ง ทุกวันมันก็คิดย้ำตรงนี้กูจะเอาเงินที่ไหนมันก็เอาคนนี้มาใส่คนนี้คนนี้มาใส่คนนี้มันก็ ยาวไปเรื่อยๆบอกเฮ้ยมึงหยุด ต้องบอกมันหยุด มึงไปบอกเขาเลย ถ้าผมมีชีวิตเนี่ยพี่ก็ได้นะถ้าผมตายแล้วพี่ไม่ได้แล้ว เพราะผมมีเนี้ยนี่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 บอกมันไป <laughs> มันจะเอาอะไรอะเจ้านี่ หยุดนะฮะ แล้วไม่กี่ปีไม่เกิน10 ปี มันก็หมดนะฮะ